ยิ้มกันเลย
ยิ้มก่อน
One two three
จ้า
เข้มเข้ม เข้มโอ้ยเดี๋ยวเข้าตาเดี๋ยวแสบ
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ระวังเข้าตานะพี่ฟ้า
เข้าอ่ะ เออ เออ น้องพี่ทำอะไรอะลูก
เราทำ big castle
เจ๊ในถุงนั้นนะมีกับมีมือถือเจ๊เอ็มอยู่ที่มีสายคาดเออมีไหมสายคาดสีชมพู
หนูไม่เล่นค่ะหนูชอบมานั่งกินมากกว่า
<laughs> ถนัดทางนี้ค่ะเดี๋ยวฉันจะโทรบอกให้เขามารับ
ใช่ไหมคะ อ่าร้องมามา
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะวันนี้
มาดูส่วนพิธีก็คือ ดูสิ
ไปอาบน้ำค่ะมามีรถป๊อปมาแล้วพี่บีมไป
พี่กลับบ้านกัน
ยิ้มกันเลย
ยิ้มก่อน
One two three งง
โอเคนี่นา
โอ้
เอาอย่าโยนลงพื้นสิลูก
ไม่ได้หลาย
ไปทางนู้นเหรอไปไหม ไปเหรอ ไปไหนหนูว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเป็นเหรอไปว่ายน้ำก่อน
อัญญา
เข้มเข้ม เข้มโอ้ยเดี๋ยวเข้าตาเดี๋ยวแสบ
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ระวังเข้าตานะพี่ฟ้าแสบ เค็มสิเข้าปากเมื่อกี้ <laughs> เข้าปากไหมคะอัญญา ไม่เข้าเหรอมันเค็มไหมมันอร่อยไหม เนี่ยมันเข้าปากนี่ไงมันเปียก
อย่างเงี้ยลูกทะเลจริง
ชูชีพหนูไม่ได้ใส่มาลูก
ไอ้วาชอบ เมื่อกี้อยู่กับพ่อไม่เห็นเล่นเลย
อุ้ยจุ่มไปเลย
น้องพีแล้วพี่ทีไปไหนอะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่รู้เรา
พี่ทีอยู่ไหนอะ
เรื่องนี้รองเท้านั้นไม่มีแฟน
ก็ไปดูพิธี ผู้ผู้ที่ยังคงอยู่ ผู้ที่ไม่สู้แล้ว
ผู้ที่ผ่านรอบคัดเลือก เย่โอเค ฉีดน้ำนี่เลยนะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ อัญญะ อัญญะคะ ไปไหนดีแล้วลงเดินไหม ลงเดินไหมคะ ไปกับพ่อนะไปกับพ่อนะ พ่อเตะน้ำ เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะเอาเตะน้ำอีกนะ ชอบไหม เตะไหม เตะไหม เตะเองไหมเตะเองไหม เตะเองไหม เข้า แพง ทำไม ได้แพงหมดแล้ว อุ้ย ก็
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่ดินสอพอง
หนูอยากสวยเหรอ
ไหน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 ทำใหม่ดิ
เดี๋ยวไปป้ายหน้าเหรอ
ไปขา
อ๋อเอาทรายจากเท้าเอาไปทำอะไรนะลูก
คิดว่าอยู่เดซี่หรอ เพราะเราใส่ไม่
และนั่นคือน้องพี
เพราะเรา เพราะลืม
น้องพี่ทำอะไรอะลูก
เราทำ big castle.
เจ๊ในถุงนั้นน่ะมีกับมีมือถือเจเอ็มอยู่ที่มีสายคาดเออมีไหมสายคาดสีชมพู
หนูไม่เล่นค่ะหนูชอบมานั่งกินมากกว่า
<laughs> ถนัดด้านนี้ค่ะเดี๋ยวฉันจะโทรบอกให้เขามารับ
ใช่ไหมคะ อ่าร้องมา
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรในวันนี้
มาดูผลพิธีก็คือ ดูสิว่าไงสนุกไหม
สนุกไหมคะ
น้องพีไม่ไปแล้วนะเดี๋ยวจมน้ำ
สนุกไหมบอกพ่อก่อน เอ๊ะ
น้องพีกลับบ้านกัน กลับบ้านกันเถอะลูก
ไปไปอาบน้ำกับมามีรถก๊อฟมาแล้วพี่บีมไป
พี่กลับบ้านกัน
พี่น้องพี่